เข้าโหมดแห่งความสวยงามนี่ก็คือสตรอเบอรี่เช็คนะครับสตรอเบอรี่เช็คนะครับดูครับสวยมาก วันนี้มีโชว์ให้อยู่สามกระถางนะครับ ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าใบหนึ่งก็ต้องหลักหมื่นเนาะ ตอนนี้พอมีจำนวนแล้วนะครับพอเราทำจำนวนได้แล้ว ก็จะนำมาแบ่งกับ เอฟ ซี นะครับราคาเบาๆเบาๆเอาไปขึ้นเสาได้เลยนะครับสวยๆสตรอเบอรี่เช็คนะครับ สวยๆแบบนี้ครับวันนี้แบ่งปันกันไปนะครับ โอ้สวยมาก กระถางละแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทอ่ะวันนี้มีอยู่สามกระถางนะครับ สวยๆสตรอเบอรี่เช็คนะครับวันนี้คัดสวยๆให้แล้วนะครับ แล้วก็มี มอนสเตล่าอัลโบเจแปน ดูครับ สวยมากครับมอนสเตล่าอัลโบเจแปนนะครับ วันนี้มีอยู่ สองกระถาง ดูครับสวยมากสวยมาก จัดให้นะครับกระถางละแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท อ้าวดูความสวยงามสตรอเบอรี่นะครับเช็คนี้ถ้าหากว่าใครที่จะไปตัดข้อนะครับดูครับ ก็สามารถนำไปตัดข้อได้เลย ดูตัวนี้คุ้มครับ คุ้มเกินคุ้มได้หนึ่ง สองสามสามข้อแล้วนะครับโอ้โหสวยๆครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ มอนสเตล่าอัลโบเจแปนดูครับ สวยมากสวยมาก นี่ถ้าแนะนำอีกกระถางหนึ่งนะครับเนี่ย ดูครับ วันนี้ก็จัดให้พิเศษสวยๆครับ